รถไถแล้วก็รถหกล้อดำครับ เนี่ยอยู่บนเนินดินแบบนี้เลย อยู่กับตัวนี้ครับนิวฮอลแลนด์ TT 4.75 ครับ กับหกล้อดำ โอ้ยดูครับดิ โฟวิวครับสีนี่เข้ากันเลย นี่ครับสีแบบน้ำเงินกับสีน้ำเงิน ดูครับดู ล้อเนี่ยแบบตะกุยครับมันเป็นดินแบบ ดินเหนียว ฝนตกด้วยครับเมื่อเช้าครับ เนี่ยเดิมๆเสียงยังแฟตเลย ฝั่งนู้นเป็น Kubota ครับ L5018 ตัวนั้น50แรงตัวนี้ผมไม่แน่ใจครับว่ากี่แรงครับเนี่ย มาคันแบบตกคันเลยครับดูนี่ถอยดำเขาเลยครับผม โอ้มันครับ โอ้ดูรอแล้วไหม โอ้ผมลบกัน ดูครับ ตัวใหญ่ครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูแบบใกล้ๆดีกว่า มุดเข้าไปเลย นี่ครับ โอ้ดูครับผ่านหลังข้างหลังไหม เป็นใบมีดนะครับ ใบมีดแล้วก็เอามา ทำเป็นตัวเกรด จัดมาโดยเฉพาะเลย มาดูต่อครับผม เมื่อกี้มัวแต่คุยกัน นู่นฝั่งนู่นก็มีครับผม ฝั่งนู่นไหม อันนี้เหรอ รถเดิมๆครับ ติดเครื่องเสียงด้วย ใหม่ๆครับเนี่ยคันนี้ ว่าทั้งรถไถรถดำครับอยู่ด้วยกันเลย โอ้ ดำเสร็จก็ ดันต่อเลยครับผม นี่ครับรถไถรถ Tractor ครับ โอ้ โอ้ยนี่สวยครับด้านหลังนี่เป็นทุ่งนาครับนี่ข้าวกำลังเขียวเลย ทั้งรถดำ ทั้งเสียงรถไถเนี่ยครับ ต้องดับเครื่องครับลงมาคุยกันครับนี่ครับ คลิปนี้ จัดไปครับ รถเข้ามาผมต้องหลบกันครับ นี่ โอ้เด็กกาอิซูครับผม หกล้อดำ ว้าวเอาต่อเลยครับผม โอ้เสียงฝาท้ายไหม โอ้นี่ของแรงครับจัดมาดันโดยเฉพาะเลยครับใน MU ครับ MU Series ครับ เป็นรถแบบอเนกประสงค์ครับ Kubota โอ้แรงครับผม นี่ก็4 โมงกว่าแล้วจะ5 โมงแล้วครับ5 โมงนี่ก็น่าจะเลิกงานแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับดูได้ทั้ง2ช่องทางนะครับผม ทั้งแฟนเพจ chanawan ใจมาแล้วก็ช่อง YouTube chanawan ครับผม